สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคน ใครบ้าง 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 ใครบ้างที่มีปัญหาเหมือน คุณยายแหม่ม เกี่ยวกับระบบลำไส้ ปวดบิดเป็นประจำ มาค่ะ ทำยังไงล่ะคะ นี่แก้ปัญหาโดย นี่ค่ะ เขามีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอย่างหนึ่ง กินแล้ว ปรับระบบลำไส้ กรดไหลยงไหลย้อนนะคะ ไม่ต้องนั่งกินยา เบื่อการกินยานะคะ เพราะฉะนั้นเรากินสมุนไพรที่ช่วย ชื่อว่า เอส เอฟ ค่ะ เอส เอฟ Coffee นะคะ เป็นคนไม่เคยกินกาแฟมาเลยตั้งแต่เกิดนะคะ แต่ต้องมาฝึกกินเพราะอยากหายอ่ะ อยากหายจากการปวดบิด ลำไส้เป็นลำไส้ที่ไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะ ปีหนึ่งต้องเข้าโรงพยาบาลหมดเป็นแสน ปีนี้ดูนะคะว่ากิน เอฟ เอส จะเข้าอีกไหมนะคะ กินทุกเช้าค่ะ วันละหนึ่งแก้ว เทเลยใส่เข้าไปนะคะ นี่ แล้วเป็นคนกินอะไรยากยาก ก็อยากหายเรื่องข้อเข่าปวดนะคะ กินคอลลาเจนนี้มาหนึ่งเดือนเต็มละนะคะ ดีมากขอบอกไม่ต้องเสียค่านวดชั่วโมงละสามร้อยห้าสิบ นวดทีละสองชั่วโมงเจ็ดร้อย ทุกๆเดือน ประหยัดตรงนั้นเจ็ดร้อย แต่มาได้คอลลาเจนตรงนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาท โอ้ยกินได้แบบ น่าจะหกเจ็ดเดือนแล้ววะ โอเค ผสมใส่กาแฟเลยค่ะ เอามันเลยสองช้อน หายไปไว เสร็จแล้วก็เติมน้ำร้อนลงไป ไอความเข้มข้นก็แล้วแต่คนชอบเนาะ คนคนแล้วก็คนคนคนค่ะ คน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  ทุกเช้าทำอย่างนี้เลยนะคะ โรคภัยไม่มี ดีกว่าไหม หรือต้องรอให้มันเป็นซะจนหนัก แล้วก็ไปกินยาเข้าโรงพยาบาล ในเมื่อมันมีสมุนไพรที่ดีของประเทศไทยนะคะ แล้วราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ แตะได้ แตะสัมผัสได้ จะไม่ทำเพื่อสุขภาพของตัวเองเหรอคะ ดีก็เลยมาบอกต่อนะคะ ใครเชื่อก็หาย ใครไม่เชื่อไม่อยากซื้อก็ฟัง แล้วก็ดูตอนต่อไป ว่าแกจะสุขภาพดีจริงหรือเปล่า อีกสองเดือนหกสิบเอ็ดปีจ้า